ลูกที่จะมีสิทธิ์รับมรดกจะต้องเกิดจากพ่อแม่ลักษณะแบบไหน สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช ปัจจุบันนี้นะฮะโลกเราเปลี่ยนไปเร็วมาก ลักษณะการใช้ชีวิตของคนก็แปลกๆ เป็นสังคมเมือง การใช้ชีวิตครอบครัวก็เริ่มมีการจดทะเบียนบ้าง ไม่จดทะเบียนบ้าง หรือทั้งมีทั้งจดทะเบียนและแอบมีแบบไม่จดทะเบียน หรือมีหลายครอบครัวบอกเฮ้ยไม่จดทะเบียนสักครอบครัวเลย ทีนี้ปัญหามันจึงเกิดนะฮะว่ากรณีว่าพ่อแม่ถึงแก่ความตายนะครับ ลูกเกิดการโต้เถียงกัน เฮ้ยมึงมีสิทธิ์รับมรดก มึงไม่มีสิทธิ์ กูมีสิทธิ์ เกิดการหลอกกันเถียงกันแก่งแย่งกันนะฮะ เกิดปัญหาขึ้นว่าเฮ้ยลูกแบบไหนมีสิทธิ์รับมรดก หรือไม่มีสิทธิ์รับมรดก ก็พ่อแม่เล่นจดบ้างไม่จดบ้างเละเทะไปหมดเลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เราต้องมาดูในส่วนของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาดูเรื่องการรับมรดก ซึ่งกฎหมายกำหนดนะฮะมาตรา หนึ่งหกสองเก้า ทายาทที่มีสิทธิ์รับมรดกมี หก อันดับชั้น นั่นคือ หนึ่ง ผู้สืบสันดาน สอง บิดามารดา สาม พี่น้องร่วมบิดามารดา สี่ พี่น้องร่วมแต่บิดาหรือมารดา ห้า ปู่ย่าตายาย หก ลุงป้าน้าอา ทีนี้ทายาทที่เป็นผู้สืบสันดานและบิดามารดานะฮะรวมทั้งภรรยา เป็นทายาทอันดับที่หนึ่งไม่ตัดสิทธิ์กัน ถ้าทายาทสามประเภทนี้ยังมีชีวิตอยู่ พี่น้องร่วมบิดามารดาหรือร่วมแต่บิดาหรือมารดาอันดับที่สามที่สี่จะถูกตัดออกไปเลย ไม่มีสิทธิ์รับมรดกนะฮะ แต่ทีนี้ปัญหามันยังอยู่ที่ว่าผู้สืบสันดานนะฮะคำว่าผู้สืบสันดานเนี่ยกรณีว่าจดทะเบียนสมรสไม่มีปัญหาละนะฮะมีสิทธิ์รับมรดกของพ่อและแม่ที่จดทะเบียนชัดเจนนะฮะได้รับมรดกแน่ หรือกรณีว่าหย่าแล้วนะฮะแล้วลูกมาเกิดทีหลัง กฎหมายก็ถือว่าบุตรซึ่งเกิดจากหญิง ซึ่งการสมรสสิ้นสุดลงภายใน สามร้อยสิบ วันให้สันนิษฐานว่าเป็นบุตรของบิดาคนนั้น กฎหมายรับรองมีสิทธิ์รับมรดกเหมือนบุตรในสมรสทุกอย่าง แต่ทีนี้ในส่วนของลูกซึ่งเกิดพ่อแม่บอกเฮ้ยไม่จดทะเบียน อยู่กันลับๆอยู่กันตามประเพณี ตรงนี้กฎหมายก็มีการกำหนดไว้นะครับว่ากรณี หนึ่งห้าสี่หก ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดว่า บุตรนอกสมรสไม่มีสิทธิ์รับมรดกนะฮะของบิดาเว้นแต่บิดาจะให้การรับรองนะครับโดยพฤตินัย กฎหมายจึงจะมีสิทธิ์รับมรดกนะฮะถ้าตามกฎหมายการรับรองโดยพฤตินัยนี่เป็นยังไงนะฮะก็พูดง่ายๆว่าพ่อไม่จดทะเบียนอยู่กินกับแม่ เกิดมาพ่อเป็นคนไปแจ้งเกิดพ่อให้ใช้นามสกุลพ่ออุปการะเลี้ยงดูนะฮะเขาเรียกว่าโดยพฤตินัยยอมรับโดยเปิดเผยว่าเป็นบุตรโดยให้อุปการะเลี้ยงดูให้การศึกษาอบรมและให้ใช้นามสกุลร่วมกัน ซึ่งทนายจะชอบบรรยายแบบนี้ในศาลศาลจะให้รับมรดกเลย นะฮะนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นบุตรซึ่งจดทะเบียนก็มีสิทธิ์รับบุตรซึ่งไม่จดทะเบียนแต่บิดารับรองเนี่ยเขาเรียกรับรองและให้ใช้นามสกุลแจ้งเกิดให้การศึกษาเล่าเรียนอุปการะเลี้ยงดูมีสิทธิ์รับมรดกเท่ากันอย่าให้โกใครโกหกเราได้นะฮะไม่ใช่ลูกบ้านใหญ่ลูกเมียหลวงบอกมึงไม่มีสิทธิ์มึงเป็นลูกนอกสมรสมึงเป็นลูกเมียน้อยไม่เกี่ยวกันนะฮะถ้าบิดาให้ใช้นามสกุลมีสิทธิ์รับมรดกเท่ากันเลยนะฮะ นอกจากนี้ถ้ากรณีว่ามีการ มีบุตรบุญธรรม บุตรบุญธรรมก็เป็นกรณีว่าไม่ใช่ลูกเลยละนะฮะแต่ต้องการรับเสมือนลูกบุตรบุญธรรมที่จะมีสิทธิ์รับมรดกต้องไปจดทะเบียนเท่านั้น ไปจดที่ว่าการอำเภอนะฮะ จึงจะมีอำนาจในการรับมรดกของบิดาคนนั้น นะแต่ในส่วนเขาบอกว่าบิดาไม่ยอมรับไม่ยอมปฏิเสธนะฮะว่าไม่ใช่บิดาชอบด้วยกฎหมายอย่างเงี้ย ก็สามารถนำสืบพิสูจน์ได้หรือขอรับรองบุตรได้ ก็เช่นฟ้องไปเลยนะให้ให้ศาลมีคำสั่งว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย ในกรณีว่าบิดารับราชการ เป็นลูกเมียน้อยอยากได้สวัสดิการอยากได้เงินจากกองทุนส่งเสริมบุตรข้าราชการ เราก็ไปยื่นฟ้องที่ศาลให้ศาลสั่งว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายก็เอาคำสั่งศาลไปรับได้เลย นะฮะก็ถือว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายทุกอย่างไม่ว่าจะยอมรับไม่ยอมรับฟ้องไปศาลให้ศาลมีคำสั่งว่าเป็นบุตรไปเลยนะฮะ แต่ในส่วนของภรรยานะฮะถ้าไม่จดทะเบียนก็จะถือว่าไม่มีสิทธิ์รับมรดกไม่ใช่ทายาทนะฮะจะต้องเป็นภรรยาที่ชอบโดยกฎหมายเท่านั้นจึงจะมีสิทธิ์รับมรดกของสามี นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีทรัพย์ซึ่งอยู่ด้วยกันมาแล้วเกิดทรัพย์มีบ้านมีรถ ตรงนี้สามารถที่จะฟ้องแบ่งได้ต้องจับด้วยกฎหมายหุ้นส่วน เขาเรียกว่าเจ้าของร่วมก็ต้องไปฟ้องแบ่งสินสมรสเอ้ยไม่ใช่สินสมรสโทษฮะ ฟ้องแบ่งเจ้าของร่วมทรัพย์สินร่วมนะฮะก็สามารถใช้กฎหมายตัวนี้ในการฟ้องแบ่งได้ ดังนั้นต่อไปก็เข้าใจนะฮะว่าในส่วนของการที่จะมีสิทธิ์รับมรดกของบิดา นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นบุตรจดทะเบียนหรือบุตรซึ่งบิดาให้การรับรองหรือบุตรบุญธรรมซึ่งจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมแล้วจะมีสิทธิ์รับมรดกเท่ากัน แต่อีกอย่างหนึ่งนะฮะในส่วนของบิดา ไม่มีสิทธิ์ไปรับมรดกของบุตรซึ่งตัวเองรับรองนะฮะมันไม่ย้อนสอน จะมีแต่บุตรมีสิทธิ์รับของบิดาเท่านั้นถ้าบิดาให้การยอมรับให้การรับรองให้ใช้นามสกุลร่วมกันนะฮะ ดังนั้นต่อไปอย่าให้เขาหลอกได้เป็นลูกครอบครัวไหนก็ช่างนะฮะถ้าบิดาให้ใช้นามสกุลแล้วมีสิทธิ์รับมรดกของบิดาทั้งนั้น นะจะมีกี่ครัวมีกี่คนไม่มีใครว่าหรอกว่าแต่เลี้ยงดูเขาไหวนะฮะแต่ยังไงซะให้รักเท่าๆกันทุกคนปัญหามันจะไม่เกิดมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายนนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ